ทุกคนวันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ชื่อช่องว่านักเล่น Roblox ค่ะเย่ วันนี้นะคะมิวจะมาเล่นหอคอยผลไม้นั่นเองนะคะ แต่ว่ามิวนะคะไม่รู้จะเล่นหมดหรือเปล่านะเพราะหอคอยเขามีเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเล่นละจากผลไม้เสร็จแล้วไปของหวานนะคะมิวจะต่อครั้งหน้านะ แต่ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ แล้วก็กระโดดแล้วก็ไปเลยนะคะ เราต้องค่อยๆไปนะไม่งั้นทุกคนจะตกแน่ และหอคอยเดินไกลมากเลยนะเอ้ยกระโดดไกลมากเลยนะ ทำเป็นเล่น เห็นไหมเห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้ เป็นไงทุกคนค่ะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอ๊ย มีน้องบอกเรานะว่าพี่คะถ้าเป็นแบบ obby แบบนั้นนะคะแต่ไม่ใช่แบบนี้ให้พี่อะ กดไปที่4อ๋อค่ะขอบคุณมากบางทีพี่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ โอเค แล้วก็อาจจะถามว่าอ้าวพี่ พูดมากตกเลยแม่จ๋า เอ้า ตอนนี้ก็ได้ ไปไม่ได้ เกือบได้ เกือบได้ที่ไม่ได้เลย <laughs> คนนั้นรอเพื่อนจนตกไปเลยไงล่ะเอาเหอะ เกินปุยมุ้ยว้าย ฉันก็คือตกแบบ บันไลอะทุกคน คือว่าแบบ คือจะถามจริงบ้าคือแบบตกแล้วเริ่มใหม่เลยนะอุ๊ย เกือบ ว้าย เกือบแล้วนะทุกคน เราต้องค่อยๆไปนะคะ ผลไม้โอเค เราก็ไปแล้วเราก็ไป นะคะ มิวอยากจะบอกว่าวันลอยกระทงมิวอาจจะไม่ทำคลิปเล่นลอยกระทงนะแต่ว่ามิวจะทำคลิปแบบเล่น Roblox อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเขาจะพยายามไปหาแบบ obby กระทงมาให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้มาอยู่ตรงไหนกันแล้วเอ่ยก็ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ เห็นเขาบอกว่าเดินได้เอ้ยเดินได้จริงด้วย โอเคแล้วก็กระโดดนะคะ Yes ตรงนี้ต้องผ่านให้ได้นะ มีคนชื่อซีบิงด้วย โอ้ใครอยาก add เรามา add ได้เลยนะ สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆ ที่มิวเล่น Roblox ได้เลยนะคะ มิวได้บอกชื่อไปแล้วนะ ว้าย อุ๊ย อุ๊ย โชคดีอ่ะ <laughs> โชคดีมาก โชคดีเหลือทน ตกมา 21 รอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อายอายหน่อยนะคะทุกคน จามจามนิดหน่อย โอเค ไปต่อ ตรงนี้ไม่ค่อยแน่ใจเลยว่ากดว่าไปได้เปล่า วัด โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบตกแล้วทุกคน ถ้าตกอีกนี่จิตตกกันนะ <laughs> ป๊าบ มันค่อยไม่ค่อยได้เหรอตรงสับปะรดอ่ะ เออ แล้วตอนนั้นคือแปลกใจมากว่าตัวเองได้ทำได้ไงอะเออ จริงปะ บางทีคนก็จะถามเราว่า พี่คะ พี่อะตื่นตั้งแต่6 โมงเลยเหรอ ไม่ใช่หรอกแหละค่ะน้องปลุกค่ะ เฮ้ย ไม่พี่ไม่ได้แอบเนาะเขาไม่ได้แอบแม่เล่นนะ แต่ว่า เดี๋ยวไปรอตันได้กันค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราทะลุมาถึงนี่ไงนะ คือใช้เวลานานมากเลย คือจะบอกให้แค่นี้ว่า ดูสิ ใช้เวลานานมากเลยนะคะกว่าจะมาถึง ซึ่งมันยากมากเลยนะคะกว่าจะก้าวมาได้ถึงนี่นะคะโอเคจะบอกว่าจะตกนะ ถ้าตกอีกนะ อุ้ยอุ้ย อย่าไปบิดไป อย่าไปบิดไป โอ้ย ถึงสักที โอ้ย โอ้ยเสียวเสียวเหลือเกิน ก็ไปนะคะ yes ไปต่อไปจ้า เดี๋ยวรอให้เรื่องมันไปก่อน เดี๋ยวเราเริ่มมันไปก่อนนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวเลือดมันลดโอเคเนี่ยแหละ สิ่งที่เราเหลี่ยมไว้ ไม่มีพิษ โอเค มิวกลัวตกมากเลยนะทุกคนในตอนนี้ โอ้โห แล้วถ้าตกไปอีกก็ต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย โอ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นพุดดิ้งรสสับปะรดหรือเปล่า ไม่มีชีส อยากให้ทำหอคอย อยากให้ทำหอคอยผักบ้างเลย โอ้โหเอ้ย โอ้โห แม่งจะตกแล้ว อุ้ย ไอ้ yes ผ่านได้ไงก่อน แล้วเราก็มาทางนี้ มา โอ้ my god โอเค เราจะไม่บิดมุมแล้วนะ โอเคไป โอ้ยเกือบตกอะกลัวตกมากเลยนะตอนนี้โอ้ย โอ้ยเกือบตกมากเลยนะขวัญอีขวัญมาโอ้ยโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาโอ้โหเมื่อกี้เกือบตกแล้วแม่สาว โอเคค่ะมาตรงพีชอันนี้เป็นลูกพีชแบบไม่อันนั้นนะอุ้ยมาถึงองุ่นแล้วสีม่วงนะคะเป็นน้ำองุ่นหรือเปล่าวะ อ๋อจริงด้วยเป็นองุ่นนะคะนี่เหมือนจะเป็นพวกน้ำองุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ถ้าทายผิดถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเราก็เพิ่ง มาเล่นแมปนี้นะคะ เอ๊ะหรือเคยเล่นไปแล้วนะจำไม่ได้ โอเค แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นกลมๆโอ้อันนี้เป็นสีม่วง โอเคก็ตกแล้วทุกคน ต้องโฟกัส ตอนนี้แหละ โอ้ย ไม่เสียวอะไรหรอกเสียวตก อย่างเดียวเลย โอ้ย yes ว้ายโอเค ผ่านสักที ไป ไปแล้วก็มาตรงนี้ ขอบิดมุมแล้วกันนะเพราะว่า โอเค ไปต่อ โอเค อุ้ย อุ้ย เกือบตกแล้ว เกือบตก แต่ดีนะที่ตัวทะลุกันได้อะ วิญญาณ Roblox อันนี้สีอะไรเนี่ย อันนี้เป็นแตงโม อ๋อ เป็นนี้เป็นแตงโมนะเจ๊ะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เรียกไม่ถูก ไปกันต่อ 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 อุ้ย อุ้ย เกือบตก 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 ชึบ ชึบ ตรงนี้มันสามารถทะลุลงได้นะ ทะลุไม่ได้ แล้วสิ้นสุดเส้นชัยยังอ่ะ เย้ สิ้นสุดเส้นชัยแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลองเล่นอันนั้นดูนะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ